สวัสดีครับทุกคน มา วันนี้เราจะไปเปิดคูปองสีแดงกันนะครับ เป็นการแลกคูปองสีแดงนะ เดี๋ยวขอวนสามรอบก่อน <laughs> เราจะมาลุ้นชิ้นส่วนมอเตอร์ไซค์กันนะครับ หลังจากที่ quest มันเตือนให้เราทำมอเตอร์ไซค์พักใหญ่แล้วนะ แต่ว่าเรายังขาดล้อกับที่นั่งสีฟ้านะครับ กดเลย หนึ่ง สอง สาม ปุ่ม ขอให้ได้ชิ้นส่วนมอเตอร์ไซค์ทีเธอเพียง อ่ะ มา เฮ้ย ได้ ได้ ได้ที่นั่งเลยครับสีฟ้า มี อืม ไม่มีล้อนะ เฮ้ย ของเยอะมากอะ ได้ชุดสองชุดเนี่ย เดี๋ยวเอาของมาเก็บก่อน เรายังขาดล้อมอเตอร์ไซค์ครับ อาจจะต้องรออีกวันครึ่งนะครับ แล้วก็มาฟาร์มใหม่ แต่ถ้ามาฟาร์มใหม่ ก็ต้องเก็บคูปองกันใหม่อีก เพราะฉะนั้นอาจจะต้องใช้เวลาประมาณหนึ่งสัปดาห์ในการประกอบชิ้นส่วนมอเตอร์ไซค์นะ อ๋อ เพิ่งรู้ว่าของมันดีขนาดนี้นะ แล้วก็ได้ของแปลกๆมาด้วยนะครับ เช่นไส้กรองเงี้ย เฟืองอะไรสักอย่าง เหมือนจะเอาไปประกอบเป็นรถใหญ่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวว่ากันอีกทีนะครับ เข้าไปเอาของอีกรอบนึง โอ้ย รถเสียงดังจังเลย อ่ะ เฮ้ย ได้ระเบิด ซี โฟร์ ด้วยครับ ระเบิด ซี โฟร์ เนี่ยเอาไประเบิดบ้านคนได้นะ แล้วก็เอาไประเบิดอื่นๆได้อีกนะครับถามว่าคุ้มไหมกับการแลกคูปองสีแดง ผมว่าโอเคเลยนะ แต่ตอนนี้ตู้เก็บของเต็มแล้ว เดี๋ยวก็เดี๋ยวขอเช็คหน่อย ต้องเอาของกลับบ้านบ้างแล้วล่ะ เดี๋ยวถ้าแวะ เอ่อ ถ้าเราไปสถานีตำรวจก็เดี๋ยวจะแวะมาเอาของตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับ ของเต็มแล้วอ่ะแต่ไม่เป็นไรครับ เรายังสามารถใช้คูปองสีเหลืองในการแลกกล่องได้อีกนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปแลกกล่องสีเหลืองกันนะครับ อ่า แลกกล่องด้วยคูปองสีเหลืองกันนะ แต่ตอนนี้ของเต็ม <laughs> ต้องเคลียร์ของก่อน อันไหนไม่ใช้เราก็เก็บนะครับ เอาเสื้อผ้ามาใส่ก่อนแล้วก็ของเก็บ <laughs> เสียดายเสื้อผ้าจะทิ้งก็เสียดายครับ เอ๊ะไอ้นี่มันซ้ำกันนี่ขวดน้ำกับสายไฟ เออเนี่ย โอเค เดี๋ยวถ้ามันนี่เราก็ทิ้งก็ได้ไม่เป็นไร โอเค เดี๋ยวเราจะไปเปิดคูปอง ต่อ